สวัสดีครับ วันนี้เรา มาจัดกระเป๋าเตรียมตัว ที่จะ ไปเดินป่านะครับ ไปเที่ยวน้ำตก เดี๋ยววันนี้ เรามาดูว่า เราจะเตรียมอะไรไปบ้างนะครับ ในส่วนของตัวกระเป๋านะครับ วันนี้ผมใช้ของ เกโกรี่นะครับ ขนาดบรรจุ35 ลิตร รุ่น ซูลู35 ลิตรนะครับ ของเกเกอรี่ ตัวนี้ จะมีระบบสะพายหลังที่ช่วยพยุงหลัง แล้วก็มี ระบบระบายอากาศด้านหลังได้ดีครับ มีลม โฟผ่านด้านนี้ให้ ด้านหลัง ไม่เปียกแฉะด้วยเหงื่อนะครับ ตัวนี้จะ ระบบประคองหลังนะครับ จะมีตัวโปะนุ่มไว้ เป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นโครงที่ ดีมากนะครับ แข็งแรง ก็ มีปรับ ระยะด้วยนะครับ ตรงเอวเนี่ยนะครับ ด้านบนนี่ก็สามารถปรับได้นะครับ ด้านไหล่นะครับ ประคองไหล่ตรงนี้นะครับ ปรับให้มันเหมาะกับน้ำหนักนะครับ แล้วก็จะมีสายรัดตรงกลางด้วย ตรงนี้ ตัวนี้ก็จะมี นี่ เป็น ที่สำหรับดื่มน้ำนะ ข้างในนี้สามารถบรรจุ ใส่ไอ้ นี่ได้ด้วย เดี๋ยวเปิดดูก่อนครับ ตัวนี้จะมีระบบปิดหลายส่วนอยู่นะครับ ด้านในนี่ครับ ด้านในเนี่ย สามารถใส่ เป้น้ำกระเป๋าน้ำนะครับ ถุงน้ำเนาะก็เรียกถุงน้ำ ใส่เข้าไปด้านในนี้ได้เลยนะ ตัวนี้ผมใช้ขนาด2 ลิตร ก็กำลังดีครับ3 ลิตรอาจจะหนักไปหน่อยก็ ใช้ตัว2 ลิตรนะครับ ของเกเกอรี่ให้เข้าชุดกัน ส่วนด้านในนี่ก็จะ ใส่ของ เหล่านี้นะครับ ของเหล่านี้ เข้าไป โอ้ย อันนี้เป็นกระเป๋าเนาะ35 ลิตร น่าจะใส่ได้ พอดีพอดีแหละตัวนี้นะ ต่อไป ก็จะเป็น อุปกรณ์การ เป็นแคมป์เนาะ ถ้าเราไปเดินป่า หน้าฝนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สิ่งที่จะเหมาะ จำเป็นที่ตั้งแคมป์ของเรานะครับ ก็จะเป็น เป ถ้าเป็นเที่ยวปกติ ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวปกติผมก็จะเอาเต็นท์ไปนะครับหรือถ้าเป็นที่แบบที่กางเต็นท์ยากลำบากนิดนึงแต่มีต้นไม้เราก็จะเลือกเอาเปไปนะครับอันนี้เป เอาเปไปนะครับ แล้วก็จะมี ตัวนี้จะเป็น flysheet พื้นใหญ่หน่อยตัวนี้4 เมตร4คูณ 4คูณ3 4คูณ3นะครับ ของฮอปป้าที่ใช้เป็นประจำนะครับ ตัวนี้ก็น้ำหนักพอสมควรอยู่นะน่าจะโลอยู่นะ อันนี้ flysheet หลังคากันฝนกันแดด แล้วก็ ตัวนี้ ก็จะเป็นถุงนอนใบเล็กครับผมจะมี2ใบนะครับอันนี้ ถุงนอนใบเล็ก อุณหภูมิ comfort ก็ เดี๋ยวนะ ประมาณ10 comfort 15 องศานะครับ ช่วงนี้ก็ อากาศก็ลดลงมา ทางด้านเหนือก็น่าจะประมาณแถว 20 องศา อันนี้เรา ใช้ใบนี้ก็โอเคละ เดินป่าหน้าฝนแล้วก็นี่เราไปเตรียมมาแล้วที่ ดีแคทลอนเนาะดีแคทลอนที่พระราม2ของเคชัวก็จะเป็น ปันโจนะครับปันโจที่ใส่คลุมกันฝนนะครับ อันนี้เราจะได้ไม่ต้องพกร่มไปเอาตัวนี้ไปก็ได้ใช้งานได้ คุมเดิน คุมทั้งเป้ทั้งตัวเราได้เลยตัวนี้นะ เสร็จปุ๊บ อันนี้ก็จะเป็น เสื้อผ้าจัดเก็บเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ ก็จะเป็นชุด ใส่ เราจะมีถุง กันน้ำก็ หนักพอสมควรอยู่ ยังไม่ชั่งกิโลเลยเดี๋ยวใส่อุปกรณ์พวกนี้เสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะลองชั่งกิโลดูว่าได้กี่กิโลนะ ตัวนี้อุปกรณ์เชือกต่างๆนะ แล้วก็เผื่อไปเผื่อเชือกของ ไอตัวเปไม่พอเราก็จะมีเชือกสำรองไป นี่ก็ใช้ได้อยู่ มีหมวก หมวกใส่ไปด้วย อุปกรณ์ทำครัว ทำอาหารเนาะ อันนี้ผมที่ซื้อมาใหม่ ที่ไปซื้อมาใหม่ที่ มิวนิก นะสแกงามซอย 44 นะครับ ก็ได้หม้อขนาด 1 ลิตรมา ไว้สำหรับหุงทำกับข้าว อันนี้เคลือบ อย่างดีนะ ป้องกันการติดหม้อด้วย ฝาเป็นพลาสติก ขนาด 1 ลิตร เดี๋ยวเราจะ ใส่ แก๊สกระปุกนี้เข้าไปด้านใน เนี่ยมันจะใส่ได้พอดีเลย ใส่ได้พอดี เราก็จะมีพลังงานแก๊สไว้ใช้ภายในแคมป์ของเรานะครับ เอาไป อันนี้เอาไปกระปุกหนึ่ง230 กรัม เดี๋ยวอันนี้ต้องไปเติม อันนี้มันน่าจะใช้ไปเยอะแล้ว ส่วนแก๊สตัวนี้ เดี๋ยวจะต้องเติมนะ เดี๋ยวจะ อธิบายวิธีการเติม แก๊สกระป๋องลงใส่กระปุกเนาะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับว่าเขาถ่าย จากกระป๋องแล้วก็ลงกระปุกได้ไง ลงกระปุกแบบไหนกันนะครับ ทำไมต้องเอาเป็นกระปุก เพราะว่าตัวนี้มัน พกพาได้สะดวกดี แล้วก็สามารถนำกลับมาใช้งานได้อีก ได้เรื่อยๆเนาะ แล้วก็เราก็ใส่ในนี้ได้ด้วย เนี่ย ที่ใส่ในนี้ แล้วก็ เอาตัวนี้กลับมาใช้งานต่อได้อีก ใช้ได้หลายครั้งนะครับ แต่ต้อง คอยดูว่ามันมีความผิดปกติของตัววาล์วแล้วก็ตัวถังหรือเปล่า นะครับ อันนี้แก๊สกระปุก นี่ อันนี้ก็จะเป็น อีกชุดหนึ่ง อันนี้จะเป็น แก้วน้ำ เดิมเป็นหม้อ คราวนี้จะเอาไปให้มันเป็นแก้วน้ำ นะครับ เป็นแก้วน้ำให้ดูนะ หรือจะเป็นหม้อต้มน้ำร้อนก็ได้ เดี๋ยวต้มชงกาแฟอะไรเงี้ย นี้ได้ ด้านในก็จะเป็นหัวเตาขนาดเล็ก เตา ที่ใช้เป็นประจำนะก็หัวเตาเล็ก แบบนี้นะ ของโซโต้ เอาแบบนี้ไปนะครับ เดี๋ยวประกอบให้ดูเลยนะครับ ปุ๊บ แบบนี้ แล้วเราก็จะใช้ ถังไอกระปุกใหญ่เนี่ยกระปุก230กรัมเนี่ย เป็นตัวให้พลังงานเนาะมันก็จะใช้ได้นานว่าวันนี้ไป สองวัน2คืนแต่ เดินทางกลับก็เอาจะไม่นับเนาะเอาเราจะใช้ชีวิตที่อยู่ ในป่าสองวัน2คืน ก็จะใช้แบบนี้ อันนี้ก็ จะใช้ได้ นานพอสมควรหลายครั้งเนาะ มัน ขนาด230กรัมก็เยอะอยู่เสร็จปุ๊บ พอเราประกอบอย่างนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็จุด นี่ จุดแบบนี้ได้เลย แล้วก็ ต้มหุงหาอาหาร ทำกับข้าวต้มกาแฟ นะครับต้มน้ำร้อน มีกระทะเล็กๆก็สามารถทำผัดทำอะไรได้นะครับ นี่ เป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราต้องเติมตัวนี้ก่อน นี่เสร็จปุ๊บเราก็จะ พลังงานสำรองอีกอันนึงภายในนี้ ใส่เข้าไปในนี้ แล้วก็จะมี แก๊สสำรองอีก1ชุด อันนี้ก็ประกอบ หัวเตาตัวนี้มาประกอบในนี้ที่นี่ได้เหมือนกันที่ผมใช้อยู่เรื่อยๆนะก็คือตัวนี้ อันนี้ยังเต็มอยู่ นี่เป็นแก๊สสำรอง ก็จะอยู่ในนี้ นะครับ แล้วก็ เก็บ ใส่ ซองกันกระแทกของเขา เนาะ แบบนี้ <coughs> นี่เรียบร้อย ตัวนี้ เป็นชุดช้อนส้อม มีช้อนมีส้อมมี ตัวตัด ผักตัดเนื้อ สเต็กอะไรเงี้ยเป็นไทเทเนียม เบา ใช้งาน ได้คุ้มค่ามากตัวนี้ซื้อมา อันนี้มีด ที่ทำครัวนะเผื่อมีอะไรได้ทำ เราก็ ไปที่ไป ได้มานะไปซื้อมาที่ร้าน มิวนิกเนาะ ร้านเดียวกับที่ซื้อหม้อนี่แหละ เนี่ย แล้วก็เป็นมีดสแตนเลสนะของ มอล่า ไปขนาดประมาณ 3 นิ้วกว่า 4 นิ้วผมก็ไม่แน่ใจนะ ทำ คำครัวกำลังดีนะหั่นผักหั่นเนื้อ นะครับ ตัวนี้เป็นสแตนเลสไม่ขึ้นสนิมนะครับ ล้างทำความสะอาดเช็ดให้แห้งแล้วก็เก็บใส่ฝักอย่างนี้ได้เลยนะครับ ไฟฉาย คาดหัวนี่สำคัญจำเป็นเลย เนี่ย ไปส่องนะ เหมาะมาก เราทำนู่นทำนี่ทำนู่นนั่นนี่ได้สบายเลย มือใหม่ต้องแบบนี้ครับ แต่แบบถือๆนี่ ไม่สะดวกเอาแบบนี้ดีกว่า ส่วนตัวนี้ก็ได้มาจากมิวนิกเหมือนกันนะ โดนป้ายยา หรือว่าเราป้ายตัวเองก็ไม่รู้นะ ก็เป็นโคมไฟเล็กนะไว้แขวน แทนตะเกียง ปกติเราจะใช้ตะเกียงแก๊สไปนะครับ แต่ทีนี้ เราไปเดินป่ามันก็จะลำบากในการ จัดของลงในเป้ของเราเนี่ยนะ กระเป๋าของเราเนี่ย มันก็กินพื้นที่แล้วก็อาจจะ น้ำหนักอาจจะสูงเยอะไปหน่อย อาจจะทำให้เรา เดิน ไม่สะดวกเนาะ เดินแล้วก็อาจจะกินพลังงานเราไปนะ แล้วก็ไปเลือกเป็น โคมไฟแบบเล็กเนาะ อันนี้จะ ของเลเซอร์ของ เป็นโคมไฟเล็กเนี่ย อย่างเงี้ย เพิ่ม อย่างเงี้ย ถ้าเปิด ไฟ จ้าๆอย่างนี้ก็ใช้ได้ไม่นานนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่ากี่ชั่วโมงนะ น่าจะ ได้สักชั่วโมงอยู่นะ แต่ถ้าเปิด ลีๆเปิดแบบนี้เปิดได้นะ ได้นานเลยนะครับ มีสเปคอยู่แต่ว่าไม่เป็นไรช่างมันเถอะ ก็เอาเป็นว่าเราเปิด ระดับที่เราใช้งานก็พอเนาะ แล้วก็มันสามารถชาร์จได้ด้วย ตัวนี้จะมีที่ชาร์จเป็น แม่เหล็กเนาะ ชาร์จกับ USB เราก็จะเตรียม power bank ไปด้วย power bank เราก็จะเอาไปด้วย แล้วก็มาชาร์จมันหมดนะ นี่ก็คล่องตัวดีนะ ถ้ากลางคืนตอนมืดๆเนี่ยมันก็สว่างนะ ตัวนี้ใช้งาน โอเคเลย ส่วนนี้ก็จะเป็น ยาสีฟันธรรมดา ยานวด เมื่อกี้เห็นเอาไว้นะ กันแมลง กันยุง นิดนึง ส่วนตัวนี้อันนี้เป็นขวดน้ำ ขวดน้ำที่เป็น ซิลิโคนเนาะ นี่ซื้อมานานมาก ไม่ได้ใช้สักที งวดนี้ว่าจะเอาไปใช้อยู่ แล้วก็ใส่น้ำแล้วก็ไม่ใช่กรอกแบบลำธารนะครับเพราะมันก็ต้องเอามาต้มก่อน แต่ต้มเสร็จปุ๊บให้สะอาดแล้วก็จะเอามาใส่ในนี้เอาไว้ดื่มได้นะครับถ้าน้ำ ที่เราเอาไปด้วยนี่มันหมดเนาะ แล้วก็เอาน้ำลำธารมาต้ม เสร็จปุ๊บก็กรอง ก็ กรองเสร็จก็เอาเนี่ยกรองใส่นี้แหละ ให้มันเย็นๆแล้วก็เนี่ยเราก็จะใช้ดื่มได้ด้วย นะครับใช้วิธีการต้มนะ ว่าเราไม่ได้ซื้อเครื่องกรองน้ำ ไม่มีอะไรละก็จะเป็นอาหารการกินละ อาหารการกินแล้วก็เอามียาไปด้วยยา ประจำตัวนะ ของกินเล่น เราจะซื้อเพิ่มอยู่อันนี้กินให้พลังงานนะเอา อันนี้กาแฟก็จะเป็นใช้แบบ ดริปนะใช้เป็นแบบดริปแทน แบบดริปเนาะ เราไม่ได้เอาหม้อต้มไปเพราะว่ามันเกะกะนะเราใช้ เดินป่าต้องแบบอะไรที่เบาได้เบาอะ เสร็จปุ๊บ จะมีเตรียมอาหารไปด้วย อาหารที่ไปซื้อเดี๋ยวลงคลิป ต่อจากตัวนี้นะว่าไปซื้อที่ไหนมานะ ที่เล็งๆไว้ก็ประมาณอาหารที่เป็น พร้อมทานนะ เราต้องเอาไปอุ่น นิดนึงเนี่ยแบบนี้แหละ แล้วเตรียมแล้วก็อาจจะเป็นพวกน้ำพริกนะ เป็นของแห้งๆนะ เนี่ยเดี๋ยวเล็งๆแถวๆนี้นะครับ อาจจะ เลือกสัก เป็นแบบ สองอย่างละ2ถุงอะไรอย่างนี้นะ ใช้ประมาณ ใช้กิน เป็นอาหารประมาณ2มื้อเนาะ ไม่ใช่2มื้อ2วัน2วันแล้วก็2คืน ที่อยู่ในป่า2คืนนะก็ เราอาจจะไม่ได้ทำอาหารอะไรมากมายนะเราจะใช้เป็นแบบนี้ แบบนี้นะ โอเคเดี๋ยวเลือกก่อน สรุปแล้วได้ประมาณนี้นะ ก็จะเป็นทูน่าสเต็กทูน่า รสเผ็ดนะครับแล้วก็ มีผัดกระเทียม ไก่ผัดกระเทียมแล้วก็ มีโจ๊กแล้วก็มาม่าเป็นแผนสำรองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเรื่องเครื่องกระป๋องไม่ได้ไปนะเพราะว่า เวลาเราใช้แล้วเนี่ยมันก็จะ เก็บยากนิดนึงนะเก็บที่เป็นขยะ เราเอาแบบนี้ดีกว่านะเก็บง่ายด้วย โอเคประมาณนี้ครับเตรียมเสบียงก่อนเรียบร้อยแล้วแค่นี้พอ เลือกแบบไหนนะก็ได้ประมาณนี้ได้ประมาณนี้นะ ก็ ประมาณโลนึง อันนี้ก็ ถุงกันน้ำก็จะไปด้วยครับเพราะว่า จะต้องเอากระเป๋าเนี่ยออกเดินออกจากแคมป์ไปอีกจุดหนึ่งนะไปชมวิวอะไรเงี้ยแล้วก็จะใส่กระเป๋าตัวนี้ไป แล้วก็อุปกรณ์ กล้องแบตเตอรี่อะไรพวกนี้นะโทรศัพท์อะไรเงี้ยเราก็จะใส่ในนี้นะ กระเป๋ากันน้ำ โอเค ก็เดี๋ยว จัดของลงในกระเป๋า ชั่งน้ำหนักเนาะเอา ของใส่กระเป๋า จริงๆมันก็มีขั้นตอนใส่อยู่นะเขาบอกว่าให้เอาของหนักไว้ข้างล่าง ด้านล่างนะ ของเบาเบาหน่อยก็ไว้ตรงกลางแล้วเบาๆหยิบใช้ได้ง่ายไว้ด้านบน อะไรพวกนี้นะ โอเคเดี๋ยวไปลุยกันเลย ก็ ด้านบนนี้ยังไม่ได้ใส่ของก็จะใส่พวก ของอย่างอื่นบ้างนะเหลือพื้นที่นิดนึงนะฮะ ประมาณนี้นะ35 ลิตร โอ้โห ก็ ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวชั่งกิโลก่อน เอากิโลมาชั่งดู เอาตะชั่งมาชั่งดู ทึมทึมทึมแถมแถมแถม อันนี้เราใส่น้ำเข้าไปแล้วด้วยนะ2 ลิตร2 ลิตรก็เท่าไหร่ล่ะ2 กิโลไหม แล้วก็กระเป๋าน่าจะกิโลกว่าๆเอาละเดี๋ยว จะพลุงพลังนิดนึงนะ ปุ๊บ ประมาณ12 กิโล มีอย่างอื่นหยิบใส่บ้างอีกบ้างนะ แต่ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรใส่อีกบ้าง นิดๆหน่อยๆสักโลก็เป็นประมาณ แล้วกระเป๋าด้านข้างอีก 12 โลก็เป็น แถวๆไม่เกิน 14 โลหรอกเนาะ 14 โล โอ้ my god เดี๋ยวแบกดู โอ้ ไปลุยดูว่าประมาณ14 โล กับระยะทางที่จะเดินไปถึงแคมป์ก็ น่าจะประมาณ 5 กิโล 5 กิโลนะขึ้นเขาข้ามห้วย ขึ้นเขา แล้วก็ไปจุดกางเต็นท์นะ น่าจะประมาณ 5 กิโลแหละ เห็นว่านะ ไม่รู้ว่ามันจะชันหรือเปล่า ก็ โอเค ประมาณนี้นะ